ดูดูนอกบ้านค่ะขาวโพลนเลยหิมะกำลังลงค่ะ หิมะกำลังลง หิมะลงนิดๆค่ะวันนี้ตื่นมาเช้านี้ ของเก่าละลายยังไม่หมด มาอีกแล้วค่ะ ดูตรงบันไดเนี่ยค่ะ อาหารเช้าง่ายๆสไตล์น้องณลินเช่นเก่าเช่นเคยค่ะข้าวผัดแครอทกับไข่ดาว แซ่บบ่ฮันนี่ ข้าวผัดแครอทนะคะวันนี้ น้องณลินชอบมากค่ะข้าวผัดแม่บ้านทำอร่อยนางว่ะ That snow. Oh, yeah. มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะหิมะมาอีกแล้วมาแบบลิ้นๆค่ะ มาแบบลิ้นๆวันนี้ พาน้องหมามาเข้าห้องน้ำเช่นเคยค่ะ ชีวิตตอนเช้าๆวันนี้วันหยุดนะคะ วันนี้วันเสาร์ค่ะหิมะลงโปรยปลาย น้องหมาเห็นแต่หาง มาไปแล้ว ไปเลยแม่บ้านทำมาทางเดินมานะคะพาน้องหมาออกมาเดินแม่บ้านทำทาง แยกไปนู่นด้วยค่ะจะได้เดินง่ายๆน้องหมาของแม่บ้าน บรรยากาศ น้องหมาก็ชอบชอบเล่นหิมะคือกันกับน้องณลิน เวลาบ่เอาเพิ่นออกมาเล่นด้วยนี่ไห้อยู่ในบ้านนั่นค่ะ ไห้เงกเงก อยากออกมาด้วย บางครั้งเอาออกมาด้วยไม่ไหวขี้ดื้อ เวลาเฮากำลังเล่นสไลด์หิมะอยู่เพิ่นก็แล่นวิ่ง น้องณลินกุกกี้ come you want have some breakfast girl come on breakfast time come on girl ลงมิดอีกแล้วหิมะ ขึ้นน่ะนั่นน่ะ เอ้ยเนาะคักหลาย โอ้ยเฮ็ดใส่กันคักค่ะเพื่อนๆค่ะดู กวดหิมะแล้วมื้อเช้านี่ พายุลูกเห็บมาอีกค่ะ ลูกเห็บตกโอ้ย จะแม่นเฮ็ดใส่กันคักธรรมชาติ ธรรมชาติในเดือนกุมภาพันธ์นี่คักหลายค่ะ คักอีหลีค่ะ พายุลูกเห็บ อ้อ อ้อ ปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กเลย ปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊ก คักหลายเฮ็ดใส่กันดีคัก ธรรมชาติบรรยากาศ พาน้องหมาเข้าห้องน้ำเช่นเก่าค่ะเพิ่นน่ะลูกเห็บ ลูกเห็บบนหลังกุกกี้ ปกเป๊ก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  พายุลูกเห็บกุกกี้พายุลูกเห็บบ่ต้องตกใจลูก ธรรมชาติของแท้ลูกเอ้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านลูกเข้าบ้านอ่ะ เอ้ยมันนะ ทวนทวนเลย ลมน้ำพร้อมพายุลูกเห็บน้ำพร้อมมันนะ ดีแต่ว่า ทำอะไรนะลินลิงน้อยทำอะไร <laughs> เล่นค่ะเล่นอยู่ห้องนั่นนะคะ เอาน้ำ มาเอาน้ำไปเฮ็ดหยังบ่รู้นั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว ห้องของเล่นอยู่ห้องนู้นค่ะลกเป็นหยังล่ะห้องของเล่นเพิ่น ส่วนน้องหมาออกไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้เนี่ย พายุลูกเห็บลงตะกี้นี่ปกเป๊กปกเป๊กเลยเนาะกุกกี้เนาะ คักหลาย หิมะลงแบบนี้ดูสวยงามมากค่ะแม่บ้านชอบดูคลาสสิกดีค่ะ ดูคลาสสิกดี เสียงสองพ่อลูกอยู่หน้าบ้านนั่นค่ะ เดี๋ยวไปแอบดูสิทำอะไรกันสองพ่อลูกส่วนนางเอกของแม่บ้านนอนค่ะ You see that, honey? You see that outdoor? <laughs> You see that outdoor there?
Yeah, I think so. Okay, well, you could.
Ah.
Still tastes the same.
Yeah.
แม่ค่ะ ดูสวยงามมากเลย ดูสวยงามมากเลย ดูสวยงามมากเลยนอกบ้าน โอ้ยคัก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 บ่ได้พูดเล่นค่ะ อีหลีค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศในเดือนกุมภานี่ตามบ่ทันค่ะ โอ้ยคักอีหลีค่ะ คักอีหลี ว่าจะออกไปซื้อมะละกอมาตำส้มตำทำอาหารเย็นนี่วันนี้ก็ประมาณนี้บ่ไปดีกว่าค่ะ อยู่บ้านดีกว่า พายุลมหิมะ เดี๋ยวหิมะ เดี๋ยวลูกเห็บ เดี๋ยวลูกเห็บ เดี๋ยวหิมะ โอ้ยคักหลายแม่บ้านเข้าครัวทอดปลาแซลมอนดีกว่าค่ะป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 ะบ่ได้กินดอกส้มตำว่าจะออกไปกินส้มตำจักหน่อย ดูค่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนเช่นเก่าเช่นเคยที่แวะมาชมคลิป support ให้กับแม่ปาง and น้องณลินเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันอย่าเพิ่งหนีจากกันเด้อค่ะเด้อพี่ๆจ๋าดูดูค่ะ support ให้กับแม่ปาง and น้องณลินหน่อยนะคะเนาะที่ได้เป็นกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมทุกวันทุกวัน ทุกวันเลยจ้า โอ้ยบ่ได้กินดอกส้มตำบ่ได้กินดอกค่ะส้มตำดูค่ะ บรรยากาศเรือลายค่ะ อ่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวแม่ปางจะทอดปลาแซลมอนเฮ็ดสลัดผักง่ายๆดีกว่าเนาะค่ะเนาะเอาให้หิมะหยุดตกเดี๋ยวแม่บ้านจังจะออกไปซื้อมะละกอตำส้มตำค่ะ ค่ะไปละข้าวคั่วทอดปลาแซลมอนหนังกรอบๆนะคะ ทอดปลาแซลมอน ผักสลัดอาหารเย็นวันนี้ง่ายๆ สไตล์แม่บ้าน